อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว wuwa ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันเคิร์นะ เมื่อวานนี้นะครับเกม Wuthering Waves ของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการปล่อยตัวละครใหม่ล่าสุด อย่างตัวของ Changli ให้เราได้เปิดมาเล่นกันแล้วเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอเลยใช่ไหมเพราะว่าบทบาทในเชิงของเนื้อเรื่องนะครับหรือว่าดีไซน์ของตัวละครเนี่ยก็น่าจะโดนใจหลายๆคนเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พอจอมองว่าค่อนข้างเล่นยากเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าให้คะแนนเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าคะแนนความยากของตัวละครตัวนี้ใกล้ๆกับตัวของคาคาโร่เลย เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยพอจอก็เลยจะมาช่วยทุกคนนะครับไกด์ในการเล่นตัวละครตัวนี้กัน ว่าโดยภาพรวมแล้วทุกคนสามารถเล่นตัวละครนี้ได้ยังไงบ้าง แล้วก็สามารถปั้นได้ยังไงกันบ้าง รวมถึงใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับไกด์นี้ก็จะช่วยทำให้ทุกคนรู้เนาะว่าตัวละครตัวนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วเป็น playstyle ที่เหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนของต่างๆนะครับรวมถึงตัวละครต่างๆที่สามารถเล่นกับตัวของ Changli ได้เนี่ยนะครับทุกคนมีพร้อมหรือเปล่า เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจก่อนที่จะเปิดกาชานั่นเองนะครับอ่ะถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามัวรอช้ากันเลยกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้เราไปลุยพร้อมกันเลยกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง เค โอ เพ ทีเดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้ในส่วนของวิธีการเล่น Changli กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับ mechanic สำคัญที่สุดก็คือการเก็บหลอด Forte Circuit นะครับที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ให้ได้เต็มไวๆนั่นเองเนาะซึ่งมันจะเต็มทั้งหมดสี่ stack ด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเก็บครบสี่ stack ปุ๊บนะครับตัวละครของเราก็สามารถชาร์จโจมตีในรูปแบบที่รุนแรงแล้วก็กว้างๆได้หนึ่งครั้งนั่นเองเนาะอ่ะคำถามคือนะครับตัวละครของเรานั้นจะสามารถเก็บหลอด Forte Circuit ตรงนี้ให้ได้ไวๆได้ยังไงบ้าง วิธีการนะครับก็คือการทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะที่เราเรียกเราเรียกกันว่า True Sight นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าสถานะ True Sight นั้นทำยังไงได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราทำการโจมตีปกติให้ครบสี่ทีนะทุกคนอ่ะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับทุกคนจะเห็นเนาะว่าพอเราตีปกติครบสี่ทีปุ๊บใช่ไหมครับมันจะมีนะครับสัญลักษณ์ที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ อันนี้หมายความว่าตัวละครของเราเนี่ยเข้าสู่สถานะ True Sight เรียบร้อยนะครับซึ่งพอเราทำการโจมตีปกติอีกหนึ่งครั้ง หรือว่าทำการกระโดดอีกหนึ่งครั้งนะครับตัวละครของเราก็จะได้หนึ่ง stack ไปเลยอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่ะตีปกติให้ครบสี่ทีก่อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะได้ True Sight มาแล้วใช่ไหมครับแล้วเราไปโจมตีปกติใส่ monster หนึ่งที อ่ะผมก็จะได้หนึ่ง stack เห็นไหม อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของวิธีแรกนะครับอ่ะกับกับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถเก็บ stack จาก True Sight ได้ จะเป็นเรื่องของการกระโดดให้โดน monster นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะได้ True Sight มาแล้วใช่ไหมทีนี้นะครับเราก็ไปกระโดดใส่ monster นะครับ อ่าเห็นไหมมันจะเกิดรูปร่างเป็นที่เป็น phoenix ขึ้นมาเนาะซึ่งถ้ามันโดน monster เนี่ยนะครับเราก็จะได้อีกหนึ่ง stack ด้วยกันนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าพอเราเข้าสู่ True Sight ปุ๊บเราสามารถเก็บ stack เอ่อที่เป็น Forte Circuit ตรงนี้ได้นะครับสองวิธีด้วยกันก็คือโจมตีปกติ แล้วก็การกระโดดนั่นเองเนาะอ่ะแล้วนอกเหนือจากการโจมตีปกติแล้วนะครับอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถเข้าสู่สถานะ True Sight ได้นะครับก็คือจะเป็นการใช้งาน Resonance Skill นั่นเองเนาะก็คือนะครับเพื่อนๆสามารถกด E แบบนี้ อ่าแล้วตัวละครของเราจะได้สถานะ True Sight ขึ้นมาทันทีนะครับซึ่งเพื่อนๆจะกิน stack ตรงนี้ได้ก็โดยการกดกระโดดนะครับหรือว่านะครับจะใช้เป็นเรื่องของการโจมตีปกติก็ได้อีกเหมือนกัน อ่าแบบนี้นะครับผมซึ่ง skill E ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสอง stack ด้วยกันเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะสามารถเก็บสอง stack ได้แบบฟรีๆนั่นเอง อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถเข้าสู่สถานะ True Sight ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของ Intro Skill นั่นเองนะครับพอเก็บในส่วนของ Concerto Energy ของตัวละครตัวถัดไปใช่ไหมครับแล้วก็พอมันเต็มปุ๊บสลับเข้ามาหาอีกหนึ่งตัวละครก็คือตัวของ Changli ตัวละครของเราเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะ True Sight ขึ้นมาทันทีนะครับตรงนั้นก็จะได้อีกหนึ่ง stack นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปก็คือหมายความว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะสามารถเข้าสู่สถานะ True Sight ได้ทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันทุกคน วิธีแรกนะครับก็คือการใช้งาน Intro Skill เข้ามานะครับวิธีที่สองนะครับก็คือการใช้งาน Resonance Skill ซึ่งในเกมเออในตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ สอง ครั้งเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการโจมตีปกติในฮิตที่ สี่ นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่านะครับมันไม่จบแต่เพียงเท่านี้ทุกคน ก็คือไอการโจมตีปกติให้มันครบ สี่ ฮิตเนี่ยนะครับมันมีมันมีอีกหนึ่งวิธีเนาะที่เราสามารถทำให้มันไวๆได้นะครับก็คือแทนที่เราจะมาโจมตีปกติแบบนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยตีออกไปแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นอย่างนี้แทนเนาะก็คือการกระโดด แล้วก็ทุ่ม อ่ะการทำแบบนี้นะครับมันจะเป็นการ cancel นะครับเอ่อการโจมตีในฮิตที่ หนึ่ง กับฮิตที่ สอง ทิ้งไป และทำให้เราเข้าสู่การโจมตีปกติในฮิตที่ สาม แล้วก็ฮิตที่ สี่ ทันทีนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ กระโดดทุ่ม สาม สี่ แล้วก็ตี เห็นไหมอ่านะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่ทำทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องไม่ต้องโจมตีปกติจนครบ สี่ ทีนะครับคำถามคือแล้วเราจะกระโดดกลางอากาศทำไมใช่ไหมครับในเมื่อเราสามารถโจมตีปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สบายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับต้องบอกว่าเราพอจะมี mechanic นะครับในการผสมผสานระหว่างการใช้งาน Resonance Skill คู่กับไอการกระโดดเมื่อกี้อยู่เนาะเพื่อทำให้เรานั้นสามารถเก็บ stack ได้ทีเดียวสอง stack นะครับอ่ะทำยังไงใช่ไหมครับก็คือเราเราเริ่มอย่างนี้เนาะก็คือกด skill E ใช่ไหมครับ อ่าพอกด E ปุ๊บตัวละครของเราจะเข้าสู่ True Sight ทันทีใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเรากระโดดเลย เราก็จะได้หนึ่ง stack เลยใช่ไหมเป็น Phoenix ขึ้นไปก็ได้หนึ่ง stack ทุ่มลงมานะครับสาม สี่ แล้วก็ตีออกไป ได้และสอง stack นะครับจะเห็นว่ามันไวมากๆนะครับอ่าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวพอจอไปตีมอนให้ดูแล้วกันเนาะอ่านะครับกด E กระโดด ทุ่ม สาม สี่ ตี เนี่ยได้แล้วสอง stack นะครับเห็นว่ามันไวมากๆใช่ไหมครับ ซึ่งนะครับเออพอเราได้ตรงนี้สอง stack แล้วอีกสอง stack ที่เหลือก็ไม่ยากถูกไหมครับ เพราะว่าเราก็ใช้งานแค่ intro skill ก็ได้ stack หนึ่งแล้ว แล้วก็ resonance skill ก็อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถกดได้ สอง ที เมื่อกี้เพิ่งใช้ไปทีเดียวก็แสดงว่าเรายังเหลืออีก หนึ่ง ทีเนาะ ก็ทำให้เราสามารถเก็บสี่ stack ได้แบบไวๆนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เพื่อนๆควรรู้นะครับก็คือ skill ultimate นะครับก็มี mechanic ในการเก็บ stack ของตัว Changli เหมือนกันนะครับโดยกด หนึ่ง ทีเนี่ยจะได้ไปเลยสี่ stack เต็มๆเนาะเราทำให้เราเนี่ยสามารถชาร์จโจมตีต่อหลังจากที่เรากด skill ultimate ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับจากทั้งหมดที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนาะก็จะสรุปเป็นวิธีการเล่นได้ประมาณนี้นะครับก็คือเริ่มต้นนะครับจากการใช้งาน intro skill ของตัวละครเข้ามาก่อนเนาะทำให้เราได้หนึ่ง stack ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับเราจะใช้ combo ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือกด skill E กระโดดได้ stack หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ทุ่มโจมตีลงมา Basic Attack สาม สี่ ใช่ไหมครับแล้วก็โจมตีปกติหนึ่งที ตรงนั้นก็จะได้อีกหนึ่ง stack รวมเป็น สาม แล้วใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย Resonance Skill ที่เหลืออีก หนึ่ง ครั้งนะครับก็จะทำให้เราได้ทั้งหมดสี่ stack ด้วยกัน พอครบ สี่ นะครับชาร์จโจมตีออกไป Resonance Liberation แล้วก็ตามด้วยชาร์จโจมตีอีกหนึ่งที เป็นอันจบ combo นะครับอ่ะโดยภาพรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือเริ่มต้นนะครับอ่ะเราก็เริ่มต้นจากการใช้เอ่อ Inferno Rider นะครับ buff ให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม
日向ぼっこの時間ですよ。
แล้วก็ทำการเอ่อ build auto skill ของตัวละครขึ้นมานะครับ
やいきますよ。
อ่า intro ใช่ไหมครับ ได้ stack หนึ่ง E กระโดด ได้หนึ่ง stack สามสี่ตี E สี่ชาร์จตี
カゴの中の鳥は誰？
ulti อ่าได้สี่ stack เนาะแล้วก็ชาร์จโจมตีหนึ่งที ก่อนสลับตัวออกนะครับผมที่เหลือเราก็เล่น encore ได้เลยนะครับกระสัดสัดไปเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมสำหรับวิธีการเล่นตัวละครตัวนี้อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันนะครับพอจอขอเสริมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือตัวของ Changli นะครับต้องบอกว่าเออมันมีหลาย ๆ จุดเหมือนกันนะครับที่เราสามารถทำ swap cancel เพื่อทำการเร่ง damage ของตัวละครได้ ยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมครับตอนที่เราทำการกด skill ต่อสู้ของตัวละครเนี่ยนะครับเราสามารถสลับไปหา encore ก่อนได้ แล้วค่อยกลับมาเล่น Changli โดยที่ว่าสถานะ True Sight ของตัวละครเนี่ยยังคงอยู่เนาะทำให้เรายังขาดสามารถเก็บ stack ได้ดังเดิมนะครับแล้วก็อีกตอนนึงก็คือตอนที่เราทำการชาร์จโจมตีที่ครบสี่ stack ไปใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยแอนิเมชันก็ค่อนข้างนาน จังหวะนั้นเราสามารถสลับไปหา encore แล้วก็กด Echo Skill เพื่อ buff encore ทิ้งไว้ก่อน ก่อนที่เราจะสลับกลับมาที่ตัว Changli กด skill ultimate ชาร์จโจมตี แล้วก็ build outro skill ให้ encore ได้เล่นต่อนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมเราต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับค่อนข้างสามารถพลิกแพลงการเล่นได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ execute combo ได้ค่อนข้างยากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เป็นว่าใครอยากจะเล่นเกมเก่งๆ master ตัวละครนี้ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันเนาะอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของการปั้นตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับก็เริ่มต้นที่ Forte Circuit ก่อนละกัน สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สอง สิ่งด้วยกันทุกคน ก็คือจะเป็นในส่วนของ Forte Circuit นะครับแล้วก็ Resonance Skill เนาะสองอย่างนี้นะครับเป็น สอง อย่างที่สามารถทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็รองลงมานะครับจะเป็นในส่วนของ Resonance Liberation นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Intro Skill แล้วก็ Normal Attack เนาะสองอย่างนี้นะครับมีหน้าที่แค่เก็บ stack แค่อย่างเดียวนะครับ damage โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ถือว่ามีนะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ อ่ะส่วนเรื่องของอาวุธนะครับต้องบอกว่า Changli เนี่ยไม่ได้มีอาวุธให้เราสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายขนาดนั้นนะครับพอจอแนะนำแค่ สอง อาวุธจริงๆเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของประจำตัวนะครับแล้วก็ Amulet of Genesis เท่านั้นเหตุผลนะครับเป็นเพราะว่าเป็นไปตามตารางนี้เลยเนาะก็คือถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับในแง่ของ damage นะครับถ้าเทียบกันระหว่างในส่วนของประจำตัวกับในส่วนของดาบสี่ดาวทั้งหลายเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นว่า damage มันต่างกันราวๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเนาะนั่นหมายความว่านะครับมันค่อนข้างจะห่างเยอะมากๆอ่าในขณะที่นะครับถ้าเทียบกับอาวุธ ห้า ดาวด้วยกันอย่างตัวของ Amulet of Genesis เนี่ยนะครับมันจะห่างแค่ราวๆประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่ารับได้เนาะก็เลยทำให้ตัวของ Changli เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเราควรใส่แค่อาวุธ ห้า ดาวเท่านั้นนะครับส่วน สี่ ดาวเนี่ย damage ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่เนาะถ้าเป็นไปได้ลองเปิดประจำตัวหรือว่าหาในส่วนของดาบที่เป็น ห้า ดาวมาใช้จะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีงบจริงๆนะครับเปิดประจำตัวก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธตู้ถาวรอย่างอย่าง Amulet of Genesis เนี่ยก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ก็ที่แนะนำที่สุดจะเป็นในส่วนของ Commodore Conviction นะครับก็คือจะเป็นดาบจากตู้กาชา Limited เนาะที่มีการแจก เอ ที เค ให้กับเรานะครับตรงนั้นเนี่ยตัวของ Changli ก็พอจะใช้งานได้อยู่บ้าง แต่ว่าให้โน้ตไว้นิดนึงละกันว่ามันค่อนข้างจะเบานะครับกว่าในส่วนของ Amulet of Genesis แล้วก็อาวุธประจำตัวของ Changli พอสมควรเหมือนกันอ่าส่วนเรื่องของ Set Echo นะครับแน่นอนว่าดีที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ ห้า ไฟนะครับหรือว่า ห้า Molten Rift นั่นเองนะครับซึ่งเวลาเราใส่นะครับก็จะเป็น combo ตามนี้เลยก็คือจะเป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง นะครับโดยที่ว่า สี่เนี่ยก็จะเป็น cri rate หรือว่า cri damage เนาะโดยก็เราก็เลือกตามดาบนั่นแหละนะครับใครใช้เป็น Amulet of Genesis นะครับที่มีการแจก cri rate อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ใช้เป็น cri damage ไปนะครับแต่ว่าใครใช้เป็นอาวุธประจำตัวของตัว Changli ใช่ไหมครับก็ในส่วนของคอสสี่ตรงนี้ก็ใส่เป็น cri rate นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของเอ่อ monster หรือว่า Echo ที่เราเลือกใช้ก็จะมีแค่ตัวเดียวที่เราสามารถใช้งานได้เนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ Inferno Rider นั่นเองนะครับอ่ะส่วนข้อสามนะครับสำหรับใครที่ใช้งานเป็นประจำตัว พอจอแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้เป็นฟิวชั่นคู่กับ เอ ที เค นะครับโดยภาพรวมแล้วจะแรงกว่าฟิวชั่นกับฟิวชั่นเนาะส่วนใครนะครับที่ใช้เป็นในส่วนของอาวุธชิ้นอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น Amulet of Genesis หรือว่าใช้เป็นดาบสี่ดาวอื่นๆใช่ไหมครับการใช้งานฟิวชั่นคู่กับฟิวชั่นจะค่อนข้างแรงกว่านะครับแต่โดยรวมแล้วต่างกันไม่เยอะทุกคนนะครับต่างกันแค่ราวๆประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็เลือกฟาร์มได้ตามใจชอบนั่นแหละนะครับถ้าแนะนำสุดก็คือแนะนำเป็นฟิวชั่นกับฟิวชั่นเนาะแค่ว่าสำหรับประจำตัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถมีตัวเลือกเพิ่มเติมได้ก็คือสามารถเปลี่ยนอันนึงให้เป็น เอ ที เค ได้นั่นเอง เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าอาวุธประจำตัวของตัว Changli นะครับมันมีเรื่องของการแจกโบนัส damage อยู่แล้วเนาะก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วเราพอจะเปลี่ยนไปเป็น เอ ที เค ได้อยู่บ้างนั่นเองนะครับส่วนคอร์สหนึ่งกับคอร์สหนึ่งก็ใช้เป็น เอ ที เค นะครับตามปกติได้เลย แล้วก็ในส่วนของออฟรองนะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับจะเป็น cri rate กับ cri damage นะครับรองลงมาจะเป็น เอ ที เค แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ Resonance Skill นั่นเองนะครับ damage ส่วนใหญ่ของตัวละครต้องบอกว่ามันเป็น skill damage เกือบทั้งสิ้นเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จโจมตีตอนที่ครบสี่ stack ก็ตามนะครับก็เป็น Resonance Skill นะครับหรือว่าตอนที่เราตีเก็บ stack ต่างๆนานาอะไรแบบนั้นนะครับตรงนั้นก็เป็น Resonance Skill เหมือนกันนะครับเพราะงั้น Resonance Skill เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วเนาะแล้วก็รองลงมานะครับจะเป็นในส่วนของ Resonance Revelation นะครับที่เหลือนะครับ Basic Attack Bonus หรือว่า Heavy Attack Bonus ตรงนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของทีมของ changli นะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเราจะนิยมเล่น changli ในลักษณะของการเป็น Dual Carry นะครับก็คือในทีมของ changli นั้นมักจะมีตัวละคร Carry ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน คือตัว changli เองกับตัวละคร Carry อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าข้อแรกเลยนะครับก็คือ buff outro skill ของ changli เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีการ buff damage ธาตุไฟมี buff เรื่องของไม้ตายใช่ไหมก็ทำให้ตัวละคร Carry อีกหนึ่งตัวเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ด้วย ซึ่งตัวละครที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยนะครับหลักๆจะมีด้วยกัน สอง ตัวเนาะณปัจจุบันนะครับก็คือจะมีชิเซียนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออังกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือตัวของ changli นั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่า rotation ของทีมค่อนข้างนานใช่ไหมแล้วก็มันมีจังหวะให้เราสามารถสลับตัวได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรากด skill ต่อสู้ หรือว่าจะเป็นตอนที่เราชาร์จโจมตีก็ตาม ก็ทำให้เราสามารถเอาจังหวะตรงนั้นเนี่ยนะครับไปเล่นตัวละคร carry อีกหนึ่งตัวได้ ซึ่งนะครับตัวละคร carry ที่เหมาะในการเล่นตรงนี้นะครับก็จะที่พอจอชอบมากๆเลยนะ จะมี สอง ตัวด้วยกันทุกคน ก็คือจะมีในส่วนของเอ่อจินซีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของโรเวอร์ธาตุมืดนั่นเองนะครับคือในส่วนของจินซีต้องบอกว่าถ้าคุณใช้ changli นะครับมา support ในทีมของจินซีเนี่ยโดยรวมแล้ว damage จินซีจะเบาลงนะครับเพราะว่าเราเก็บ stack ไม่ได้ เนื่องจากว่า changli ไม่ได้มี part ของการทำ damage จากนอกสนามใช่ไหมครับในแง่ของการเก็บ stack มันก็เลยทำได้ค่อนข้างยาก แต่ว่านะครับโดยรวมแล้วนะครับไอ้ damage ของจินซีที่หายไป changli นั้นก็สามารถเติมเต็มได้อยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างเข้ากันได้ดีนะครับก็คือตัวของจินซีเองเนี่ยนะครับถ้าใครจำได้ใช่ไหมเวลาที่คุณฉีดมังกรออกไปเนี่ยมันจะได้ stack Unison ขึ้นมา ซึ่งทำให้นะครับเวลาเราสลับตัวไปปุ๊บมันเกิด intro skill ขึ้นมาทันทีเลย ก็ทำให้นะครับพอเราสลับไปหาตัว changli ปุ๊บเราก็จะได้หนึ่ง stack ฟรีๆเลยนั่นเองเนาะโดยภาพรวมแล้วก็เลยพอจะเป็น combo ที่สามารถเอาไปเล่นคู่กันได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับที่สามารถเล่น Quick Swap กับตัว changli ได้จะเป็นในส่วนของ Havoc Rover นะครับก็อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่าในจังหวะที่ตัว changli นั้นนะครับใช้ใช้งาน skill ต่อสู้ หรือว่าชาร์จโจมตีอะไรเงี้ยนะครับคุณสามารถสลับไปหา Havoc Rover เพื่อทำ damage ได้ แล้วก็ buff ในส่วนของ Outro skill ของตัว changli เองก็มีในเรื่องของการ buff ไม้ตายด้วยใช่ไหมครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่า ulti ของ Rover เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับก็ทำให้ damage โดยภาพรวมของตัวละครมันออกมาค่อนข้างดีนั่นเองเนาะก็เลยเป็นอีกหนึ่งทีมที่พอจอค่อนข้างแนะนำนะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของทีม changli Hyper Carry ก็คือใช้ changli คู่เตาชินะครับเตาชิมีความสามารถในการ buff Resonance Skill ใช่ไหมก็ทำให้ changli นั้นแรงมากขึ้นนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้ดีมากนะครับเนื่องด้วยว่า damage ส่วนตัวของ changli เนี่ยจัดว่าไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับการเล่นคู่กับตัวละคร carry อีกหนึ่งตัว เพื่อทำให้ทั้งทีมของเราเนี่ยมี damage ที่เพิ่มขึ้น มันก็เลยมักจะดีกว่า ถ้าใครจะเล่นเป็นลักษณะ Hyper Carry แบบนี้นะครับพอจะแนะนำว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับควรจะต้องเปิดประจำตัวหรือว่ามีในส่วนของดาวสองนะครับเพื่อช่วยทำให้ changli ของเราเนี่ยมี damage ที่แรงมากขึ้น ทีมนี้ก็จะน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่านี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ โดยสรุปแล้วตัวละครตัวนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วส่วนตัวพอจอมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง execute combo หรือว่าเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับ กว่าที่คุณจะสามารถ build แต่ละ stack ได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายวิธีที่คุณต้องทำใช่ไหม แล้วก็ damage ที่ออกไปนะครับเมื่อเทียบกับตัวละคร carry แบบแท้ๆอย่างตัวจินซีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เนาะแต่อย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่า damage จะเทียบไม่ได้นะครับแต่อย่าลืมด้วยว่าตัวของ Changli นั้นมีสิ่งที่เรียกกันว่า buff outro skill ใช่ไหมที่มีความสามารถในการ buff damage ธาตุไฟนะครับแล้วก็เรื่องของ buff ulti ให้กับเพื่อนร่วมทีมคนต่อไปด้วยดังนั้นนะครับเพื่อนร่วมทีมของอีกคนหนึ่งของเราเนี่ยก็จะแรงมากขึ้นชดเชย damage ที่เสียไปตรงนั้นได้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยละกันนะครับตัวละครมันคนละตำแหน่งกันนะครับเอาเป็นว่าเล่นเกมให้สนุกแล้วกันเนาะถ้าชอบตัวละครนี้ก็เปิดมา แต่ว่าก็อย่าลืมเตรียมใจเรื่องของการต้องฝึกฝนด้วยละกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันเนาะคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ